ตอนนี้ต้องเป็นหมีคลั่งอะ เปิดไม่ให้จินรู้ตัวหลบ skill จิน แบบคิดในหัวแล้ว เชี่ย เฮ้ย ว่าเพลานว่าไป กี่ตัววะนะไอเชี่ย
I see things clearly.
แต่เกมแก๊งไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ เกมแก๊งไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ หนีได้ชิวๆ
No one will remember them. I never rest.
solo queue ถอดหูฟังอยู่
Is the call.
ไม่ไหวปะน่ะไอ้เชี่ยตายหมด ไม่มีผมทำอะไรไม่ได้ครับ ดัน wave ดีกว่าดัน creep เฮ้ยรอดแล้วนะ
The Watchers will return. I restore Freljord's greatness.
โอ้เฮียแม่ง เพจเหลือแค่ติ่งเดียว
I see things clearly.
ไม่แคร์อยู่แล้ว
No one will remember.
ไม่ได้ คืออันนี้ได้ไปก็แบบว่ามันก็ได้คิวแต่อาจจะเสียคนไปอะแล้วแบบฝั่งตรงข้ามป่าเกิดทันมาไบอาเราเอาไม่ทันงี้ก็จบในจังหวะเนี้ยพร้อมได้ จะยิงก็ได้เพื่อนกูมี skill โอ้โหโคตรเกินนะจะรู้สึกเหี้ยป้า สวยเลย เก็บอยู่ล่างเก็บอยู่ล่างเก็บอยู่ล่าง เฮ้ยมึงอะไรอะ ไม่โหผมเฮ้ยบอมบา อืมมันน่าจะไปเช็คบ้านรอนครับแอชเมื่อกี้ ปิดมัน โดกูเบิร์ด ไม่ไม่น่าเสียแฟตเลยเมื่อกี้แต่ก็โอเค หนึ่งนาที
Feel the power. So many secrets
เฮ้ยพูดจริงอย่างเนี้ยคือ
in I.
ไอแอชนี่แม่งแบบแม่งทรงนี้น่าจะเล่นไม่เป็นอะ What the fuck
Already planned.
จี จี เลย เขาไม่กดยอมแพ้วะไอ้เหี้ยผมว่าเกมไม่กดยอมแพ้แน่เลยไอ้เหี้ย เห็นไหมครับทุกคนเล่นแอลแบบไม่ต้องด่าใครก็มีความสุขครับ แค่เล่นแบบ มีความสุขเฉยๆ เฮ้ยตอนนี้โฮเวยไม่ได้เล่นแย่นะครับแต่โฮเวยเล่นโอเคเลยครับ ปัญหาอยู่ที่แอชครับ เอ ดี ซี ยืนไม่เป็นครับฟาร์มฟาร์มแปลกมากคือถ้าเกิด เอ ดี ซี เล่นโอเคนี่จังหวะแบบโดนนี่โดนช้ำอะจังหวะที่ผมแบบโดนเข้าไปอยากจะเข้าไปฆ่า เอ ดี ซี อะคือโดนแล้วไอ้เหี้ยแต่แบบว่า เอ ดี ซี damage มันไม่พอครับ เล่นแปลกๆด้วยไม่มันเสียแฟตเสีย spell แบบบ่อยเกินอะเยอะเกินอะ การด่าครับวันนี้ผมพิสูจน์ผมจะพิสูจน์ให้โลกเห็น แม้ผมจะโดนด่าร้อยพันครั้งเล่นอาวูสามสิบเอ็ด แม้ผมเล่นอาวูสามสิบเอ็ดก็ตามหรือว่าเล่นวายหนึ่งสิบสี่ผมก็ให้โชว์ให้โลกเห็นว่ากูไม่เป็นสยามสังคมแต่ว่ากูยังมีความสุขกับชีวิตกูได้ เพราะกูคืออะไรครับออทิสติกแน่นอน ไม่ใช่ล้อเล่นเพราะว่าผมคือชิวกาย ก็ไม่ใช่อยู่ดี จริงหัวร้อนเหมือนกันนะ เชียร์แบบเล่นแอลแบบว่าเล่นแอลแบบสมัยตอนที่แบบเล่นแอลแรกๆอะเล่นแอลแบบว่าตอนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก ทำหน้าที่อย่างเดียวคือกูคิดแค่ว่ากูจะฆ่ามันยังไงอะ แค่นั้นอะ เล่นแอลแบบเออในหัวกูมีแค่นั้นแหละกูจะฆ่าไอ้ขี้นี่ยังไงดีวะ มีแค่นั้นเลย เชียร์ อเฟริโอสกับคาม่าวะเฮ้ยเขาไม่เขาคนนี้เขามาดูโอปะเนี่ย นี่ ตอนนี้ขาดแค่ตัวยืนครับเรามีซับให้ฟาเฟแล้วเราขาดแค่ตัวยืนให้ฟาเฟ เชี่ยเขามาดูโอว่ะ เออเราขาดแค่ตัวยืนให้ฟาเฟอะ แต่กูว่าเข็ดกับการเล่นแท้งเปล่าอะ แบบเล่นแท้งเปล่ามันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอะ ชี่แต่แบบคือกูอยากเล่นไอ้ยืนได้เฟนะแต่แบบ แท้งเปล่าตรงไหนที่มันจะสามารถยืนนานๆได้วะ แล้วแบบพอมี damage วะ เคมีเอาครับบริแบร์ป่า เอ้ยไม่เอา รูนต้อง มันก็เหมือนกันนี่ว่ะแต่ เคมีเอาไอ้เหี้ยบริแวร์ป่า เอ้ยมันมีเคชันเต้ไงเออแค่นี้เราเรามีตัวโกงเลยครับเราชนะแหละ เรามี พืชถึกทน คนดำมหาปลัย เออเอชออฟนาซูมา เอาอะ โอ้โหแล้วพี่ดำกูเจอนาไงคือถ้าเกิดว่าเจอเคลนี่ก็ดุนะแต่เจอนานี่ก็แบบ ก็โหดอยู่นะนาตี passive เป็นแบบเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็แบบว่า อะไรอะตอนไกลล่างคือ stat แม่งก็โหดจัด <laughs> เหี้ยกูจะสู้ไงดีวะไอ้สัตว์แม่ง เป็น fighter สู้ไม่ได้อะเลือดมียาสโอกกลางด้วยวะ เฮ้ย เที่ยวนี้มียาสโอกกลาง เป็นตาแรกของ rank ที่เราจะเล่นมาประมาณสี่สามสี่วันที่ผ่านมา อกกลางเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยเอาแล้ววะ ตอนนี้โอ้โหเราเจอเกมตายให้แล้วปะเนี่ย เออ ตอนนี้ออกดูเทพไหมผมมันนึกว่า มีเกฟมีเซราฟีนไอเลียจินนะ อืม อันนี้ออก fighter ดีกว่าวะเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ออก full tank เราก็มีเคชันเต้แล้วอะไม่มี damage วูลีแบร์วูลีแบร์ทำไมมันไม่ตายวะ เออ นี่แหละ บิวที่คิดไว้ในหัวก็แบบว่าน่าจะเป็น อ่าวูลีแบร์บิวทำไมมันถึงยังไม่ตายสักทีก็ อะไรอะ คิดก่อนเพราะตรงฝั่งเรามันไม่มีเวทเลยงั้นก็คงต้องรอแบบว่ารอรับเอทชิ้นแรกใช่ปะ รอรับเอทอ่ารองเท้าชิ้นสองออกเป็น ของข้าแม่งอย่างงี้ก็ เฮ้ย เฮ้ยเอาเอทดีปะวะแต่ฝั่งตรงข้ามแม่งก็ไม่มีแทงนี่หว่า นา อืม เพราะยังไงนาก็เป็นร่างจิ๋วอยู่แล้ว นาถ้าเกิดออกกันอย่างเงี้ยก็คือ stat มันก็โหด เอองั้นชิ้นแรกที่คิดในหัวไว้ถ้าเกิดวอลเลย์แบร์ทำไมมันไม่ตายวะก็คือแบบ อืม ในหัวตอนนี้ก็คือ ชิ้นแรกก็น่าจะเป็น Frozen Heart รองเท้าอ่าตามด้วยไอ้ Divine Shroud Divine ดูดเลือด ใช่ป่ะแล้วก็อ่า ไอ้ ไอ้ขอนไม้ขอนไม้มหัศจรรย์อะเออไอ้ขอนไม้ดูดเลือดมหัศจรรย์ อ่ารองเท้าคงเป็นอาจจะเป็นตานี้ซีซีหนึ่งสอง สามต้องรองเท้ากันซีซีกับแบบแต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มอะรองเท้ากันกายภาพ อ่า สามชิ้นคอเอยเอ่อคอได้แล้วอีกสองชิ้นก็แบบว่าอาจจะเป็น อีกสองชิ้นน่าจะเป็นอะไรดีอะเออสองชิ้นน่าจะเป็น คิดไม่ออกว่ะทอนเมลว่ะตานี้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่อะ เออแต่มันมีเซราฟีนนี่ว่ะเออออกทอนเมล ทอนเมลแล้วก็ เดดแมนเพลท เอ้ยหรือว่าเดดแมนเพลทชิ้นแรกดี เออ เออว่ะเดด ตอนนี้ต้องเป็นหมีคลั่งอะหมีแบบว่าไม่ให้จินรู้ตัว เปิดไม่ให้จินรู้ตัวหลบ skill จิน แบบคิดในหัวแล้ว เชี่ย มา ขอยืดเส้นยืดสายก่อนโอ้โหยเป็นหมีข้างแล้วแม่งต้อง ยืดสายก่อนวะ เฮ้ย เห็นวอลใช่ไหมครับ เฮ้ยโอ้โหลืมกลับไปซื้อสแกนอีกแล้วเฮ้ยกูเล่นป่าทีเลยไม่กูลืมกลับไปซื้อสแกนตลอดเลยวอลแล้วก็ลืมกลับไปซื้อสแกนอ่ะ โอ้ พี่จะโดน double kill ไหมนะ
An ally has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
เฮ้ยแม่ง มี นี่วะ แม่งมีนี่วะ เชี่ย กูอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่ากูอาจจะโดนป่าแบบว่า stream snipe หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ต้องเอาหรอกมั้งไอ้เหี้ย ตอนเนี้ย fight ยังไงก็แพ้ ต้องรอตัดเก็บทีละตัวแต่ว่าตัวละครเราก็ไม่ได้เหมาะกับการตัดเก็บทีละตัวเท่าไหร่เพราะยาสุโอะมันไม่มี knock up เลยยกเว้น Age of Nazuma ตอนนี้ก็ limit testing ครับ limit testing ไอ้เหี้ยตอนนี้ limit testing สวย สวยเลยคันเต้ไป Age of Nazuma เฮ้ยเฮียแพทพลาด บอกแล้วครับ เดี๋ยวผมมีแค่นี้แค่นี้แหละไอ้เฮียหน้าที่แบบว่าสำหรับให้กูวิ่งเร็ว ไอ้เฮียไอเรียมันน่ากลัวเกินนะไอวีนอตยิวก็ไม่ไหววะ
An ally has been slain.
โอ้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยจริง